ไปถ่ายแบบเสร็จแล้วก็หยิบหินมา
เอาก้อนเล็กกว่าโดนก็โดนน้อยนอนอยู่ดีเหมือนคนเอาเล็บมากรีดตรงกระจกหน้าต่าง
ผมสองคนอ่ะจะไม่ทานเนื้อไปเล่นคอนเสิร์ตที่นครปฐมแล้วมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องขึ้นเล่นห้าทุ่มตั้งแต่หกโมงเย็นนอนเป็นผัก
เป็นคนที่มีเซนส์
เดินเข้าโรงแรมเปิดประตูไปปุ๊บวันนี้โดนแน่
คืนนั้นเจอไหม
เจอ
สนับสนุนโดย Mu X The Next Peak คุณผู้ชมค่ะก่อนจะไปเผือกกันให้เต็มที่นะคะเบื้องหลังวันนี้คือ กล้องต้องไปรับน้องๆค่ะทีมงานกันเยอะแยะมากมายเลยหลายคนมากๆเลยนะคะเลยต้องเอารถที่ใหญ่และกว้างขวางไปรับค่ะกล้องเลยเลือก Isuzu Mu X นะคะด้วยห้องโดยสารที่มันกว้างขวางและรองรับสมาชิกได้หลากหลายคนค่ะบวกกับภายในที่ดูหรูหราดูแพงรวมถึงระบบแอร์ที่มันเย็นฉ่ำสบายมากๆเลยทำให้การเดินทางของกล้องเนี่ยนะคะโอ้โหไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะกับ Isuzu Mu X ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่สองแฝดแห่งวงการบันเทิงนะคะที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรในประเทศไทยคุณจะเจอเขาสองคนและเหตุการณ์วันนี้คือความโหยทำให้เรามาเจอกัน
ใช่
เลยพาเขามาเลี้ยงข้าววันนี้ไง
ใช่แล้ว
เพราะวันนี้เขากินข้าวกล่องอยู่ตามกองค่ายอาสาของเขา
ใช่เลยอยากจะขอบคุณนะคะที่แบบว่าช่วยแบบว่าหลายๆอย่างและก็วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เจอมากับตัว
ฉันถามคุณหน่อยของคุณชื่ออะไรนะแคมป์อะไร
แคมป์
ไม่แคมป์นะ
กลุ่มใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน
กลุ่มใจถึงใจ
คนไทยไม่ทิ้งกันก็จะเป็นเพื่อนๆกลุ่มอาสาที่มีแนวคิดเดียวกันที่อยากจะช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
แล้วของเขาทำจริงเพราะพี่ช่วยเขาอยู่อย่างเวลาเดี๋ยววันนั้นคุณหลีอ่ะคุณหลีอริญญามารีนนท์มอบมาให้เป็นยากันยุงใช่ไหม
เป็นยากันยุงเป็นของที่มอบให้กับทหารชายแดนของเรา
คือให้เป็นแบบอย่างนี้เป็นเซตเลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็ที่เชียงรายอ่ะก็ช่วยเยอะนะ
คุณยุ้ย
คุณยุ้ยอ่ะ
แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณนะที่รายการเนี่ยที่ให้เราเนี่ยมาได้ทานอาหารครั้งนี้เพื่อเป็นการตอบแทน
เลี้ยงไปเลยสองเซตใหญ่นะคะจากร้าน Unlock Cafe and Bar นั่นเองนะคะคือเซตหนึ่งเนี่ยจะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้เราสั่งสองเซตเพราะมาสองคนทั้งพี่ใหญ่แล้วก็พี่เล็กนั่นเองนะคะ
เป็นเซตยุโรปกับเซตไทย
ถูกต้องเลือกอาหารได้หลากหลายมากๆวันนี้นะคะเซตไทยเนี่ยวุ้งก็เลือกมามีปีกไก่ทอดนะคะแกงป่าลูกชิ้นปลากายปลากระพงสามรสนะคะแล้วก็ดีเฮลตี้ผัดผักรวม
อันนี้คือเซตหนึ่ง
อันนี้คือเซตหนึ่ง
สี่อย่าง
สี่อย่างคุ้มมาก
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่หรือว่าจะเป็นเซตสายฝอนะคะก็จะมีด้านหน้าตรงนี้นะคะเป็นซุปทรัฟเฟิลพิซซ่า Hawaiian นะคะแล้วก็สเต็กสันนอกนั่นเองเลือกได้เลย
เป็นหมูหรือเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อ
และทุกอย่างยังร้อนอยู่เนี่ยควันโพยพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่อันนี้
พี่อย่าเพิ่ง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 ทุกอย่างก่อนจะกินอะไรเราต้องเซลฟี่ก่อน
เซลฟี่เซลฟี่ร้านเขา
พี่ก้อง
พี่ก้อง
พี่ก้อง หนึ่งสองสามพี่ก้อง
เอ
เออกินได้
ชิมชิม
อืม
ปีกไก่ทอดเขาดีมากกรอบมาก
กรอบนอกนุ่มในอ่ะรสชาติดีมากเลยอ่ะ
แล้วรสชาติดีมากหนังเขาทอดดีมากเนาะ
ดีมากๆ
พี่พี่ ผมกินแกงแกงป่าลูกชิ้นปลากายพี่อย่าเดินบังกล้อง ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เขาจะอินเสิร์ต อ่ะกล้องนี้นะ นี่ อืม
จัดจ้านไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญคือกาแฟที่นี่อร่อยมาก
อืม
กาแฟที่เนี่ยเขามีแบบบาริสต้าชงแบบ
กาแฟสด
แต่เมื่อกี้ตอนใหญ่เดินขึ้นมาเนี่ยบรรยากาศที่นี่ดีมากนะจนต้องถามอ่ะเออผมมาผิดร้านหรือเปล่าครับเขาบอกถ่ายรายการอะไรเออมาของพี่ก้องปิยะโอ้โหพอเดินเข้ามานะมีบันไดมีน้ำตกนะแล้วก็มีแบบเออกาแฟสดแล้วก็มีดนตรีสดนะแล้วก็มีปอเปี๊ยะสดนะทุก
ใช่ไหม แล้วกาแฟเขามีเป็น
ไม่ฮะไม่ฮะ
อย่างสดหมดเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ปอเปี๊ยะสดต้องสั่ง
อืม
อร่อยมากอร่อยมากจริงๆ
แต่บรรยากาศดีนะ
อืม
แต่จริงๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นของพี่เล็กและพี่ใหญ่เนี่ยเริ่มต้นจากการไปขอเจ้าแม่กวนอิมไปขออย่างอ๋อคุณแม่
แม่ แม่ขอต้องบอกว่าเล็กกับใหญ่เนี่ยเป็นลูกคนที่เจ็ดกับแปดเพราะบ้านผมมันมีทั้งหมดแปดคนรวมคือผมนั่นเป็นคนที่แปดแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคู่แรกเลยอ่ะคู่แรกเลยคือฝาแฝดแต่ออกมาแล้วเสียแต่ถ้าเกิดยังอยู่นี่ก็คือบ้านผมมีสิบคน
อืม
ที่ตอบคำถามว่าเจ้าแม่กวนอิมเพราะว่าแม่ผมน่ะนับถือเจ้าแม่กวนอิมฉะนั้นเนี่ย
แล้วเขาก็บอกว่า
เวลาจะทำอะไรพิธีกรรมในต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนจะขอตอนที่จะคลอด เขาก็เรียกว่าจะตั้งชื่อนะ เขาก็เลยมีชื่อก็เลยขอเจ้าแม่กวนอิมใหญ่ก็เลยมีชื่อจีนว่า
ว่า
สังเล้ง ก็คือเป็นมังกรคู่เล้งคือมังกร
ค่ะ ค่ะ
มังกรคู่
สั่งนี่คือสั่งเล้ง
ผม ใช่
คุณชื่ออะไร
สัง
สั่งสั่งเลย
สังเต็ก สังเต็กเต็กที่แปลว่าไม้ไผ่เพราะว่าเขาฝันว่ามีมังกรบินมาคู่นึงแล้วก็มีไม้ไผ่
ไข่คู่ ผมสองคนอ่ะจะไม่ทานเนื้อเคยแอบลองกินตอนออกเทปเนี่ยแหละแล้วแบบเราคิดว่าแม่ไม่รู้อยู่แล้วล่ะไปเล่นคอนเสิร์ตที่นครปฐมแล้วมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อดังมากเอามาชามนึง
อืม อืม
อาหารเป็นพิษ
ต่างหากไม่เอาเส้นไม่เลยต้องขึ้นเล่นห้าทุ่มตั้งแต่หกโมงเย็นนอนนอนเป็นผัก กินตอนบ่ายสองโมงอะลุกไม่ได้ลุกขึ้นมาก็เหม็นพอเสร็จปุ๊บจนไม่ไหวแล้วอะมันจะต้องขึ้นคอนเสิร์ตอะแล้วมันเหมือนคนไม่สบายตัดสินใจ
อืม อืม
ต้องบอกโทรหาแม่ แม่ เอ่ออัวกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อไปอัวบอกดื้อแล้วไงนู่นนี่นั่นไปเลยไปจุดธูปไปขอเข้ามา เอ่อเจ้าแม่กวนอิมลูกขอ อภัยด้วยในสิ่งที่ลูกทำในสิ่งนี้ได้ได้ทำในสิ่งที่คิดว่าไม่มีอะไรแต่มันมีผลอะไรอย่างเงี้ยขอให้ลูกหายและได้ทำงานแบบปกติเถอะปุ๊บหายจริงๆ แล้วก็ทำงานแต่ความเชื่อของแล้วแต่คนบางคนก็บอกโอ๊ยคนจีนเขาจะกินเนื้ออะไรอยู่เลยก็แล้วแต่แต่
อ๋อ
แล้วแต่
นี่เราเชื่อแบบนี้ครับ
อ่าเป็นความเชื่อแต่บอกคุณสองคนเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์
อืม คือจริง
ตั้งแต่เกิดไหมคือเซนส์ที่คุณเนี่ยคือเห็นเรียกเห็นผีหรือว่าเห็นพลังงานอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่หรอกมันจะเรียกได้หลายแบบอะแต่ในความรู้สึกของเรามันคือความที่เรารู้สึกว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือว่ามันมีเรียกว่าความเป็นแฝดเนี่ยมันมีความพิเศษที่เป็นคู่อยู่แล้วบางครั้งเนี่ยเราก็จะรู้สึกเนี่ยเห็นผู้หญิงยืนตรงนี้หรือว่าเราเนี่ยจะเห็นคนมีอะไรพัดผ่านตัวเราหรือว่าถ้าไปตรงจุดไหนเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าคืนนี้ผีหลอกเราแน่มันก็จะมีอาการแบบขนลุก
รู้เลยเหรอ
ขน มันจะมีฟีลลิ่งอย่างนี้เกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันจะแบบมันจะรู้ไปเองอะ
มันจะมีองค์ประกอบของมัน
วันนี้กูโดนแน่พอเดินเข้าโรงแรมเปิดประตูไปปุ๊บพออาบน้ำเดินมาปุ๊บ วันนี้โดนแน่
แล้วคืนได้อย่างนี้ถ้าเกิดรู้สึกอย่างนี้คืนนั้นเจอไหม
เจอ
ทั้งคู่เหมือนกันเลย
ใช่
หันหน้ามองกันไหมถ้าเกิดหันมาปุ๊บกูเจอแล้วแน่
ไม่แล้วแต่บางทีไอ้ใหญ่เจอก่อนผมเจอหลังหรือบางทีนอนคนละห้องปุ๊บไอ้นั่นเจอไอ้นี่เจอแล้วแต่
คือมันจะเรียกว่าอะไรมันเป็นการเจอที่เราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรและเราคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าเรานอนน้อยทำงานหนักแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันยืนยันได้อย่างที่คนบอกว่าคนไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกว่าเป็นไงมันเริ่มจากเล็กๆก่อน
ตอนอายุเท่าไหร่
ตอนเป็นวัยรุ่นเลยตอนเข้าวงการดีกว่าหรือว่าเป็นเด็กอะแต่ตอนเป็นเด็กเรายังไม่สนใจอะไรเพราะว่าเราก็อยู่ในโลดโลดแล่นแบบนักเรียนเด็กอะมหนึ่งมสามมสี่อย่างเงี้ย
เด็ก เป็นเด็กอะ แล้วก็ แล้วก็แค่อยากจะรู้ว่าเรื่องผีมีจริงไหมและสมัยก่อนมันก็จะมีรายการนกฮูกหรือว่าหนังสือการ์ตูนผีหรือว่ามีเทคนิคการแบบมองลอดใต้หว่างขาเราลองหมดอะจนมันเราเห็นครั้งหนึ่งตอนเหมือนประมาณแบบพวกเชงเม้งหรือตรุษจีนเนี่ยแล้วเขาบอกให้มองลอดหว่างขาเรามอง
อืม
คุณไปมองแล้วเหรอ
ลอดหว่างขาไปใช่เราก็เห็นแบบโต๊ะจีนของคนจีนน่ะที่เขาเลี้ยงบรรพบุรุษอ่ะเราก็เห็นคนแก่ๆนั่งกินอยู่ที่โต๊ะพอหลังจากนั้นแล้วโอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มขยับมาจนแบบเริ่มโตเราก็พยายามหาคำตอบว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นอะไรพอมันเริ่มหนักๆในสิ่งที่เราเกิดขึ้นบอกเฮ้ยเราไม่อยากเห็นละก็ขอเว้นวรรคมาแบบตอนอายุสิบห้าเราภาวนาไงเราก็ไม่อยากเห็นในสิ่งนี้เราไม่อยากอะไรเงี้ยเราไม่อยากเห็นอะเราไม่อยากรู้หรือว่าการทัชสัมผัสแบบจับนี่ปุ๊บแล้วเรารู้สึกเฮ้ยทำไม
แต่ไม่
ทำไมรู้สึกว่าคนเนี้ยไม่ดีเลยหรือว่าเราแบบไปสถานที่แล้วทำไมตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าไม่ดีเลยทำไมคนมีคนตายอยู่ที่นี่หรือว่ามีคนกำลังจะขอความช่วยเหลือเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช แต่คุณสองคนไม่ใช่แค่นี้นี่
อืม
ใช่
คุณก็ยังมีอีกเคยไปอียิปต์อะไรเนี่ยเล่าเหตุการณ์ใครจะเล่า
นี่ให้พี่ใหญ่มันเล่าก่อนเพราะตอนนั้นใหญ่จะสนิทกับทาง
ชมและหยิบ
อ่ากูจะกินอยู่
ไอ้ เขาเรียกจอห์นดีแลน
ก็คือว่าเราสนิทกันแล้วก็ต้องไปถ่ายหนังสือถ่ายแบบเธอกับฉันเนี่ยก็ที่อียิปต์ไปถึงเนี่ยเราก็ไปถ่ายแบบเสร็จแล้วก็หยิบหินมาจอห์นดีแลนก็บอกหยิบหินมาตอนนั้นมีนายแบบเนี่ยไปแล้วก็มีประมาณอยู่แล้วก็มานั่งคุยกันที่ห้องเขาก็พูดเนี้ย
เธอกับฉัน เออ
แล้วก็ทำตาเงี้ยนึกเลยเราก็เอาแล้วอันนี้สติไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรเนี่ยแล้วพอสุดท้ายก็เลยบอก พี่โน้ตสมมุตินะพี่เป็นไรอ่ะ เห็นผู้หญิง นั่งอยู่ตรงโทรทัศน์
อืม
แล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เลยเอาหินวางไว้ หินที่เอามาเนี่ย
หินหินก้อนใหญ่ไหม
หินเล็กๆ
เก็บของฝาก
เฮ้ยอยากลองของอย่างน้อยโดนก้อนเล็กเอาก้อนเล็กกว่าโดนก็โดนน้อย
อืมอ่ะพอต่อปุ๊บก็เลยวางไว้แล้วผมจอห์นดีแลนก็เลยโดดลงมาข้างล่าง
แค่นั้นเอง
อืม
มาตรงล็อบบี้
มาล็อบบี้มาเล้า
พักใหญ่ๆอ่ะไอ้เล็กก็ตาตื่นลงมาอ่ะแต่แต่ระหว่างที่ไอ้เล็กอยู่บนห้องนะต้องให้เล็กเล่าต่อ
อืม
คือไอ้ใหญ่มันลงไปแล้วเราก็คิดว่ามันลงไปกันก็ไม่สนใจผมว่าง่วงผมเป็นคนนอนเร็วเขานอนปุ๊บมันก็หลับไปแล้วแต่อยู่ดีอ่ะเหมือนกับมีคนแบบมามาอยู่ปลายเท้าเราแล้วมาสะกิดผมก็นึกว่าเออเราคงนอนกลางเตียงไอ้ใหญ่มันคงมาสะกิดให้เรากระเถิบไปทางซ้าย
เออ
เราก็ลืมตานิดนึงแล้วก็ขยับเพราะเอ้ย ไม่เห็นมีใครก็เลย ตื่นแล้วลงไปหามันข้างล่างและทีเนี้ยความจบมันยังไม่จบเพียงแค่นี้นอนปุ๊บไปนอนสองคืนใช่ป่ะไอ้หลายคืนเสร็จอ่าแล้วผมก็หยิบอีกก้อนหนึ่งมา
หยิบด้วย
เออ ก้อนเล็กใส่กระเป๋าเสร็จปุ๊บแบบในความรู้สึกเราคือว่านอนอยู่ดีๆปุ๊บเหมือนคนเอาเล็บที่มันเป็นแบบเหมือนในหนังผีอ่ะเป็นเล็บเหล็กหรือเล็บแบบที่มันแข็งๆอ่ะมากรีดตรงกระจกหน้าต่างอ่ะ แอ๊ดอย่างเงี้ย หัวตื่นมามองปุ๊บเอ๊ะเสียงแล้วอ่ะไม่เป็นไรก็หูฝาดก็หลับต่อหน้าต่างมันอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นตัวล็อกแก๊กๆที่มันหนักๆอ่ะ
เออ
ถึงจะต้องเปิดได้อ่ะก็กลายเป็นว่าเหมือนกับมีคนมาดันนั่นน่ะแก๊ก แก๊กตลอดเวลาจนต้องตื่นมาแล้วก็เอาหินอ่ะไปไว้ที่ห้องตากล้องภาพนิ่ง
เอาเอาเอาของไม่ดีไปไปบ้านเขาแทน
ใช่แล้วพอตื่น
ย้าย
เออ
เช้ามาอาหารเช้าลงมาปุ๊บทุกคนก็นั่งรออยู่แล้วเดินลงมาปุ๊บทุกคนบอกว่าไอ้เล็กเมื่อวานที่มึงมาเข้าห้องน้ำเนี่ยมึงเอาหินที่มึงเพราะทุกคนแม่งรู้หมดว่าหินมาเพราะอยู่บนรถกูก็อวดไงฮ่าฮ่าเอาก้อนหินมา
ย้ายไป
สุดท้ายก็ต้องเอาก้อนหินมาฝากไกด์ไปคืน
ไม่แล้วเธอก็ไปคืนที่พีระมิดเลย
ใช่
แล้วจอห์นดีแลนคืนไหม
เล่าต่อไอ้ใหญ่
ไม่จอห์นดีแลนกลับมาถึงเมืองไทยมันก็บอกผมว่ามันก็โทรมา ใหญ่กูจะเอาเอาของไปคืนอ่ะส่งทางไหนได้มั่งวะมันบอกมันไปซื้อกริดมาอันหนึ่งกริดโบราณที่ตรงตลาดตลาดของอียิปต์
มันเป็น night market อย่างนั้นอ่ะ
เออ
มันนอนมันบอกว่ามีคนใส่หัวเหมือนหนังที่เป็นหน้ายาวๆ
เป็นหัวหมา
ตัวดำเป็นหัวหมา
อนูมิสอนูบิสอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วบอกว่าไงยืนอยู่นี้ แล้วมันนอนอยู่นี่ เอาหอกอะ ทำอย่างเงี้ยแล้วพูดว่าเอามาคืนเอาของมาคืน ใหญ่ก็ถามโทรศัพท์เออเขาพูดภาษาเดียวกับภาษาไทยเราได้ด้วยเหรอ
เออเออแล้วไงอีก
บอกไอ้จอยมันคือความหมายอย่างนั้น
คือเวลาเราเจอผีต่างชาติอ่ะมันไม่ได้พูดไทยแต่ที่มันเล่าอ่ะกูต้องเล่าเป็นภาษาไทยแต่ความหมายอ่ะมึงรู้อยู่แล้วล่ะ
มันเป็นเซนส์ อ่า
มันรู้ว่า
มันทำอะไร
ว่า
อ่ะแล้ว
มันมาเอาของ
มันเอาเอา
และ
คืน
กริดน่ะ
แล้วตัวคนนี้มันใหญ่มากตัวใหญ่มากไหม
มันเอาเนี่ยมา ก็บอกตัวใหญ่เลยแล้วเอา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 แหลมแหลมเนี่ยแทงคอมันบอกให้เอาไปคืน
เออ
อ๋อ
มันก็เลยแบบเก็บมันก็เลยโทรมาแต่เช้าเลยแปดโมงใหญ่เอาไงดีไม่ยากเพื่อนไหนๆเราเจอเรื่องหินกันมาแล้วเนี่ยแล้วนี่มึงเสือกซื้อไอ้นี่มากลับมานะดังนั้นวิธีการไม่มีอะไรมากเลยห่อแพ็กเกจให้เรียบร้อยแล้วไปสถานทูตอียิปต์ส่งคืนเขาทางนู้น
แล้วส่งไหม
ก็ต้องส่ง ส่งกลับไป
อืม
อ่าแต่คุณก็มีกระแสเพราะคุณเป็นคนทำความดีตลอดเวลาจริงทำจริงๆนะอันนี้อันนี้บอกนะเป็นน้องทั้งสองคนที่น่ารักแต่ก็ไม่วายโดนด่า
มันเป็นเรื่องปกติครับของสำหรับคนที่มีชื่อเสียง
อืม
นะครับก็ถือว่า เราก็ทำหน้าที่ของเราไปแล้วกันเพราะว่าถ้าเรา
ท้อไหม
ไม่เฉยๆอะครับถ้าเราท้อมากเกินไปหรือว่าไงเนี่ยเราจะอยู่ในสังคมที่แย่แน่นอนครับพอมันมีข่าวข่าวพวกนี้มันจะทำให้คนที่อยากจะช่วยคนหายไป มันก็เลยทำให้คนที่อยู่ตรงกลางระหว่างเรื่องสองอันเนี้ยที่เรียกว่าผู้ที่ด้อยโอกาสหรือผู้ที่ประสบภัยเนี่ยเสียโอกาสทางด้านนี้แค่นั้นเองครับ
ตอนงานที่เคลื่อนพระบรมศพพระพันปีหลวงคุณก็ไปช่วยอาสาอยู่ที่ตรงสนามหลวงด้วยใช่ไหม
พอเราทราบข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ฉะนั้นพอตื่นมาเนี่ยตอนตีห้ากว่าเนี่ยก็รู้ข่าวยืนยันก็เลยโทรนัดทีมกันว่าเดี๋ยวเราจะหาน้ำดื่มนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราผ่านประสบการณ์จากการ งานในหลวงรัชกาลที่เก้ามา ก็เลยไปเจอกันที่โรงพยาบาลจุฬาตอนบ่ายสองก็เลยรวบรวมน้ำได้ประมาณสักร้อยกว่าแพ็คก็เลยเริ่มไปแจกน้ำที่นั่น
สะดวกมาก
ครั้งหนึ่งที่เราเกิดในยุคของรัชกาลที่เก้าและก็พระพันปีหลวง
อืม
อันนี้เป็นโอกาสที่เราเนี่ยจะได้แสดง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกับท่าน
อืม
เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตถือว่าเราเนี่ย
ได้ทำ
ได้ทำแล้วก็ได้เก็บความทรงจำว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงยุคสมัยที่เราเนี่ยควรจะต้องน้อม จิตน้อมใจคิดไว้อยู่เสมอว่าถ้าไม่มีพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์
อืม
เราจะอยู่กันแบบไหนแต่ก็ว่ากันไม่ได้เพราะเพราะว่ามันอยู่ในยุคสมัยที่แตกต่างกัน
อืมไม่ว่ากัน
เออ
ยุคในปัจจุบันก็จะได้รับการถ่ายทอดจากยุคก่อนหน้านั้นก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็มารุ่นลูก
อืม
ใช่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโดยรวมทั้งหมดเนี่ยโลกเราจะอยู่ได้และมีความสุขได้นั่นก็คือการเสียสละแล้วก็การให้ที่ถูกต้อง
ถูกต้อง
และก็ถ้าเราอยู่ในภาวะของการเอาเปรียบแล้วก็เห็นแก่ตัว เราอยู่กันไม่ได้หรอก
ใช่แล้วบุมก็อยากรู้มากว่าการที่พี่เล็กและพี่ใหญ่เนี่ยเสียสละตัวเองขนาดนี้กับการออกเรียกได้ว่าออกแคมป์ของเขาเนาะแทบจะทุกวันความ
คือ
ชีวิตครอบครัว
รักที่บ้านภรรยาเห็นบอกว่า ถึงขั้นโทรไปร้องไห้เดี๋ยวมาเล่า
เป็นยังไง
คุยเรื่องความรักกันแล้ว
เถอะไปหน่อยเถอะไปหน่อย
แหม
ฝาแฝดต้องคู่กันสิ
ไม่ได้เพราะว่าคือตอนนี้เดี๋ยวจะต้องมีคนมาแบ่งแยกความรักระหว่างเขาสองคนแล้ว
ใช่เพราะฉันน่ะให้คนโทรไปเชิญมาเป็นเรื่องราวของความรัก
งั้นเราเชิญเลยดีกว่าเปิดตัวภรรยาคนสวยค่ะ
อ้า
โอ้ยโอ้ยเซอร์ไพรส์มาก
ว ไหนอะอ้าว
ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ
เออ
โอ้โห
แป๊บนึงนะคะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนไหมคะ
มือ
เกี่ยวเกี่ยว
เดี๋ยวก่อนนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ให้คนโทรเชิญโบ
ครับ
สุนิตา
ครับ
เพื่อนโบค่ะ
ทำไมมาเป็นปานธนพร
เป็นแฝดผู้น้อง
เป็นแฝดผู้น้อง
โบขาพี่ถามหน่อยโบ
เนี่ยอีเนี่ย
นี่จุงตลอด
โบนี่หน้าเหมือนปานใช่ไหมไอ้ปานเรียกโบเรียกโบจะหันมาหาด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
รับสมอ้างกันตลอด
ปานหน้าเหมือนโบ
ค่ะ
อืม
โบเคยโทรหากูงงหมดละโบเคยโทรหาปานไหมที่ว่าปรึกษาปรับทุกเรื่องเล็กมีไหม
คล้ายๆกัน ไม่มีไม่มีนะโบมันขี้เล่นเหอะ
ไม่มี อืม
อ๋อ
เออเขาขี้เล่นเขาชอบพูดเล่น
เพราะว่าเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยถ้าเกิดเขาเขาจะรู้กันเลยคุยกับกับมันเขาแบบเป็นแบบเหมือนฝันดีฝันเด่นอ่ะเขาแบบเขา
เออ เออใช่
buddy กันเลยนะ
buddy กัน buddy กัน
คนหนึ่งส่งคน
กับโบเหรอ
รู้กัน
หนึ่งตบใช่
ใช่
เขารับมุกกันดีมากนะ
ใช่ใช่
เหมือนฝาแฝดคานตามกันมา
ใช่กาสลองสองปีบแหละ
ตบ
อ๋อ
บูมว่า
มีชาติหนึ่งอ่ะ
ใช่
อุ้ยตายแล้วเป็นยาย่าเลยเดี๋ยว
บูมว่ามันต้องเป็นเป็นเป็นเพราะความที่แบบทำงานมาด้วยกันบ่อยแล้วก็บูมว่ามีความแบบคล้ายกัน
อืม
มันยุคเดียวกัน
โบกับปานก็ขึ้นคู่กันตลอด
ใช่
ใช่
ถ้าขึ้นคู่กันตลอดก็จะ
คือ happy มาก
อันนี้ฮามาก
แล้วทำงานด้วยกันนะโคตรสบายใจ
ทำไมอ่ะ
มันเป็น buddy ที่ดีต่อกันแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสาย voice ทั้งคู่พี่
ๆไม่ถึงว่าไง
ครับ
เวลาขึ้นมาบนเวทีร้องเพลงเราจะรู้กันแล้วแยกลายกันเลยอ่ะเดี๋ยว
I know
อ่า
เดี๋ยวมองหน้ากันอ่ะเมโลดี้ นะเดี๋ยวกูอะไรมันจะ
I know I know
ด้วยด้วย
รู้กันอ่ะ
พี่เข้าใจว่าพี่ก็ใส่วอย
นะไม่
ทริปพิเศษค่ะ กับรายการตามก้องไปเจอนี่นะคะไปกับน้องเก้านพเก้าค่ะ ครบทุกไฮไลท์ค่ะ ทั้งวัดเส้าหลิน อุทยานยุนสิวซานท่าน้ำแข็งหมื่นปี แกรนด์แคนยอนยูฉางโก และสุสานจินซีฮ่องเต้ ที่พัก สี่ถึงห้า ดาวตลอดทั้งทริปเลยนะคะ อาหารสุดอร่อยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด สอง หก หรือง่ายๆเลย ดูโปรแกรมทั้งหมดได้เลยที่ go together travel dot com นะคะ ไปเดือนวันที่ หนึ่งถึงแปด ธันวาคม สนับสนุนโดยผงซักฟอก ร้อยแปดช็อป
แต่นี่ก็คือเป็นความสนิทสนมของแบบเออพี่โบกับพี่ปานแต่จริงๆพี่ใหญ่เองอะ
ค่ะ
ครับ
ภรรยาของพี่ใหญ่อะเคยโทรไปร้องไห้
ชื่อสา
พี่สาแล้วพี่สาโทรไปร้องไห้กับพี่ท็อปดารณีนุชว่าพี่ใหญ่อะ
ผัวไม่กลับบ้าน
ไม่ยอมกลับบ้านไปอยู่บ้านเล็กบ้านน้อยบ้านไหนโทรไปร้องไห้
เออ ไม่เขาโทรไปก็พอพี่ท็อปบอกเขาก็โทรมาหาใหญ่เลยเพราะว่าแฟนใหญ่ไม่กล้าโทรมาเขาโทรอีใหญ่มึงอยู่ไหนแต่ด้วยความรักน้องเขาอะมึงอยู่ไหนด้วยเนี่ยอยู่สึนามิเออแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็ก็ไปปลอบกันหมดใหญ่เขาไปทำนี่ทำนี่แต่สาเขากลัวความปลอดภัยเพราะว่ามันอันตราย
แต่พี่
แล้ว
อะไรเงี้ย
การันตีนะเพราะ
ไม่
อืม
พี่เป็นอยู่ในกลุ่มเขาพี่รู้ว่าใหญ่เป็นคนไม่ต้องรู้รอบทางไม่มีใบเล็กน้อยการันตี
ค่ะ ค่ะ
อืม
และอันนี้คือปลอดภัยที่มีจุดๆแต่เป็นจุดๆได้
เป็นจุดเป็นจุดไม่แต่แต่ไม่แต่
ไม่บางทีเราเคลื่อนย้ายจนบางทีเขาเรียกว่าคำว่าหลงลืมเส้นผมบางภูเขาสิ่งที่เรียกว่าเขารักเราสุดแต่เราคิดว่าเป็นของตายดังนั้นเนี่ยพอเราได้ฟังพี่ท็อปเอ้ยหลังจากนั้นก็เลยแบบเวลาไปตรงไหนเราก็จะเช็คอินก็จะบอกเขาเออฉันอยู่ตรงนี้นะช่วยอยู่ที่อำเภอนี้จังหวัดนี้นะนี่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 
เล็กเธอก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอรู้สึกไงบ้างที่เขาบอกว่าคุณไม่ดีพอสำหรับคุณโบสุนิตา
ครับ
ณยุคนั้นณยุคนั้น
ยุคนั้นนะคือสมัยก่อนการเต้าข่าวมันยังไม่แรงเท่าสมัยนี้จะไม่เหมือนกับโซเชียลที่สมัยนี้แบบสามารถที่จะต่อยอดกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลยด้วยที่ว่าเราเป็นคนเฉยๆแข็งๆกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าสิ่งที่ที่ทำเราก็จะรู้ว่าเอออะไรคือบริบทที่ที่มันเป็นจริงมากกว่าใช่ป่ะแต่คำที่บอกว่าอ่ะที่พี่ก้องถามว่ารู้สึกไหมเวลาคนพูดอย่างนี้ ก็กูกูก็ดีดีพอสำหรับการที่จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่จะดูแลผู้หญิงคนหนึ่ง
บูมอะโตมาพร้อมกับยุคยุคพวกพี่ตอนที่พี่แบบเป็นแบบพลุแตกมากๆเลย
อืม
แล้วสมัยก่อนมันจะมีการทัวร์เนาะมีที่ไหนที่เราไปร้องเพลงแล้วแบบแปลกจังเลยอะ
มันมีสองงานเอางานเดียวก่อนแล้วกันก็คือเป็นงานจ้างสมัยก่อนเนี่ยศิลปินเนี่ยเวลาออกเทปปุ๊บเนี่ยพอมีชื่อเสียงเนี่ยเขาก็จะมีงานจ้างเหมือน
มีไหม
ค่ะ
ปัจจุบันแต่ตอนก่อนเนี่ยเวลาไปเขาเรียกว่าเป็นงานจ้างแบบเปิดวิกเปิดวิกก็ฟรีคอนเสิร์ตเจ้าภาพเขาก็ไอ้นี่ไปแต่ว่าของเราเนี่ยไปอยู่งานหนึ่งเป็นงานที่เขาเรียกว่างานประมูล
อืม
ค่ะ
มันจะมีสองเจ้าเป็นเจ้าภาพเขาก็ประมูลแข่งกันที่อยุธยา เจ้าที่ประมูลของเราได้เนี่ยก็เป็นงานที่แบบว่าต้องซื้อตั๋วเข้าหน้างานก็มีสังกะสีล้อม
ก็คือปิดวิก
ปิดวิกพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราต้องขึ้นสี่ทุ่มพอสามทุ่มเนี่ยเอ๊ะทำไมแบบคนอ่ะยังไม่ค่อยมาเลยแต่ว่ามันจะมีอีกลานหนึ่งคนเต็มเลยเปิดวิกก็
อืม คือไม่ล้อมรั้ว
ไม่ล้อมรั้ว แล้วก็มีคนใส่ชุดนุ่มน้อยห่มน้อยกับวงดนตรีแบบว่าชึ่งชึ่งชึ่งอ่ะขึ้นไปเต้นคนก็เลยไปดูฟรีกันหมด
อ่
เนี่ย
ของเราก็ไม่มีคน
าก็คือลักษณะเหมือนจำบา
เออ
ดังนั้นเจ้าเจ้าภาพเขาบอกเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เปิดวิก
เปิดวิกหรือคุณฝันดีฝันเด่นครับกับทีมงานผมขอนะขอเวลาจ่ายเท่าเดิมเนี่ยแต่ผมขอแบบว่าเอ่อขึ้นเล่นตอนห้าทุ่มได้ไหมครับ
ผมจ่ายเท่าเดิม พักก่อน
ทำไมอ่ะบอกผมต้องต้องสู้กับเขาหรือสังกะสีออกหมดเลย
รื้อ ต้องรื้อ
เปิดฟรี แล้วก่อนที่เราจะขึ้นอีกสองชั่วโมงนั้นอ่ะคือเขาอะไรบ้างไปเอาตัวกระโดดตัวกระโดดก็คือพวกแดนเซอร์ที่ใส่นุ่งน้อยห่มน้อย
สมัยก่อนตึ้ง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 อ่ะ
มามาเต้นโชว์ก่อนเพื่อเรียกมากลับ
อ่า คนมา
อ่าอ่าอ่าแย่งมวลชนกัน
มานี่แล้วเราถึงจะค่อยเล่น
อ่าเออ
อืม
เนาะอ่ะวันนี้จริงๆแล้วความสุขมากจะบอกว่าเดี๋ยวจะถามพี่ปานเพราะว่าเห็นบอกว่าพี่ปานอ่ะมีเรื่องลับๆด้วยคือความแปลกของพี่ปานคือพี่ปานอ่ะไปเล่นงานหนึ่ง
อ่า
private มาก
เฮ้ย
private สุด
อืม
จริงเหรอ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยฟัง
ๆจริง
ไพรเวซีมาก
ขอบคุณใหญ่เล็กก่อนเพราะเขาต้องรีบไปช่วยอาสาตอน
ใช่ขอบคุณมากนะ
อ๋อเหรอ
เออคุณเล็กใหญ่
คะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
รีบไปเหรอรีบ
คุยกันคุยกันเองนะ
ไล่กันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เออมึงไปเลยมึงไปเลย
เขาเป็นอย่างนี้ นี่ถือว่าเขาส่งแล้วนะ
เออได้แล้วก็จริง
Secret ใช่ไหม Secret
เดี๋ยวคุณปานเล่าคุณปุ่มเล่าเมื่อกี้อยากรู้เลย
อะไร
เอามา
เขาบอกคุณมีงานลับ
ไม่คืองานรับเนี่ยหมายความว่าคือบางทีอ่ะแขกที่เขาเขาอยากดูอ่ะเขาอาจจะมีหน้าที่ทางสังคมที่แบบไม่สามารถที่จะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้นึกออกไหมบางทีเขาก็อยากจะจ้างพวกนักร้องแบบนี้มาอาจจะมีสักประมาณห้าคน
แขกฟังห้าคน
ใช่
จัดเป็นแบบเวทีเหมือนคอนเสิร์ตปกติ
ปกติเลย
แต่
เลย
ใช่
ดูกันห้าคน
แต่
อะไรแบบนั้นด้วยตำแหน่งหน้าที่ทางการงานเขาอะไม่สามารถจะมาแบบมาเที่ยวเล่นอะไรอย่างพวกเราได้อย่างเงี้ย
แล้วมีไหมไปเล่นแบบว่าที่บอกคำชะโนดหรืออะไรเงี้ย
ก็มี ไม่ไม่ไม่ได้มีแบบนั้นแต่มีที่แบบว่าเล่นสมัยอย่างเงี้ยเปิดวิกบางทีอ่ะมันแน่นอนว่าบางทีก็ข้างวัดบ้างก็มีบางทีวัดจัดเองก็มีนะเพราะว่าสมัยก่อนเงี้ยงานผ้าป่ากฐินอย่างเงี้ยบางทีพระก็ทำตรงนี้เป็นอีเวนต์อาจจะแบบว่าด้วยกรรมการวัดอะไรของเขาที่รู้สึกเออจัดคอนเสิร์ตนี้ก็ดีมันก็ได้เงินเข้ามาอย่างเงี้ย
ไม่แต่เอาจริงๆนะตั้งแต่ยุคนั้นนะพี่ปานคือโด่งดังมาตลอดนะเพราะว่าเป็นไอดอลหญิงก็คือทำงานดึกแล้วก็เออเขาเรียกว่าใช้ชีวิตโหดแล้ว
ใช้ชีวิต
ลุยทุกที่
ก็
เขารู้จริง
ไป วัดอีกกลางวันไปวัดกลางคืนร้องเพลง
คุณ
คือจริงๆอะช่วงโทรมมันมีทุกคนปานก็มีช่วงโทรมเหมือนกันแต่ว่าเราอะต้องกลับมาดูแลตัวเองความเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าถ้าตราบใดที่เรายังต้องอยู่ในวงการอะต้องทำงานตรงนี้มันก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง
เอาจริงๆจุดเริ่มต้นของการใช้ไตรลาจีน่าเริ่มต้นอะไรยังไง
ก็เริ่มต้นจากการที่เรานี่แหละไปทำงานนะคะไปอยู่วัดอยู่วานี่แหละคนทำให้หน้าเราโทรมมากจริงเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะเราเรียกว่าเราอยู่แบบทิ้งตัวพออยู่ทิ้งตัวเราไม่ทาอะไรไม่กันแดดอะไรแต่ว่าเราทำงานกลางแจ้งอยู่ตลอดเวลาอันนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่หาผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งตอนนั้นว่าเออมันมีอะไรที่จะช่วยเราได้ก็มาเจอกับทาราจีน่าเพราะอาหมูดิลกเป็นคนแนะนำนะคะก็เลยใช้
พี่หมู เจ็ดสิบมา
ก็นั่นน่ะยังดูแล้วดูแล้วดูหน้าหน้าแกสิมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อไม่ยากและแน่นอนปันก็ใช้มาหกปีแล้วคุณผู้ชมพรีเซนเตอร์แต่ละท่านก็เหมือนกันเนี่ยถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยนะปันบอกได้เลยว่าเขาไม่พูดให้ยิ่งยายพี่คิมปันเนี่ยนะ
โอ้โห
แม่เจ้า
เพื่อนพี่
หรือว่าพี่โน่อีกคนนึงคุณผู้ชมค่ะคนนี้รู้กันดีเลยว่าเลือกเฟ้นหลายอย่างมากนะคะพ่อเนี่ยเขาก็ส่งตรวจแลบเหมือนกันจะมาให้เขาพูดเนี่ยนะคะก็ต้องให้เขาเห็นเหมือนกันว่าของมันต้องปลอดภัยแน่นอนว่าอยู่มาเราเจอคำถามมากว่าทำไมต้องมาบ่อยๆเห็นเบื่อมากพูดพรีเซนเตอร์มาทุกช่องเลยมาทำไมต้องมาบ่อยเพราะว่าการขายทางช่องทางนี้เป็นช่องทางหลักของเขามาตลอดระยะเวลา สิบหก ปีนะคะและก็คุณผู้ชมต้อง question mark นิดนึงว่าการมาบ่อยแปลว่าต้องมีผู้ซื้ออีกคำถามที่เจอบ่อยนะคะบอกว่าวัยรุ่นใช้ได้ไหมเพราะเห็นพรีเซนเตอร์แต่ละคนรุ่นใหญ่หมดเลยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกจริงๆว่าวัยรุ่นใช้ได้ใช้เลยในฐานะที่พูดมาวันนี้คุณผู้ชมใครกำลังหาของขวัญปีใหม่นะคะซื้อแล้วปันเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้รับเซตวันนี้เขาจะต้องขอบคุณมากช่วงปลายปีแบบนี้นะคะแฟนๆทราจีน่าเนี่ยเขารู้กันเพราะเขารู้ว่าทราจีน่าเนี่ยทำ
อ่า โอ้โห
box set ออกมาสวยงามมากให้ใครถึงมือใครไม่อายเขานะคะแล้ววันนี้มาให้เผือกร้อนเป็นที่แรกคุณผู้ชมกดรอที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือ ไลน์ แอท ทราจีน่าแบรนด์ค่ะวันนี้ให้แค่สองร้อยสายนะคะคุณผู้ชมรับไปเลยค่ะกับ box set ตัวนี้นะคะนี่เลยนะคะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ box set ตัวนี้เนี่ยนะคะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะข้างในเนี่ยนะคะมีสองกระปุกใหญ่นะคะและก็หนึ่งกระปุกกระพกพาไม่พอค่ะเราให้พกพาอีกหนึ่งและยังไม่พอค่ะเก๋ที่สุดนั่นคือ Super Hya Booster ตัวนี้
ชอบ
รับเลยนะคะทั้งหมดนี้ปกติเนี่ย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทคุณผู้ชมจ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะรีบจองนะคะกับ box set ตัวนี้โปรนี้จะมีแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่าเป็น box set สวยงามแบบนี้นะคะและที่สำคัญหนึ่งปีเนี่ยเขาจะมีแค่ครั้งเดียวก็คือช่วงปลายปีนะคะส่งของขวัญให้กันค่ะ Super Hya Booster ตัวนี้ใครใช้ใครก็ชอบเป็นไฮยาสูตรใหม่ค่ะของทราจีน่านะคะบอกเลยว่าใครใช้ใครชอบเพราะว่าชุ่มชื้นจริงๆนะคะขวดนี้ปกติ
ใช่
หนึ่งพันสองร้อย บาทวันนี้ไม่ต้องค่ะทุกการสั่งซื้อคือแถมฟรีไปเลยค่ะรีบโทรที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ทราจีน่าแบรนด์ค่ะทั้งหมดห้าชิ้นในมือปานานี้เนี่ยนะคะในราคาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะส่งฟรีนะคะรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้รีบโทรที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดอย่าลืมนะคะใกล้ปีใหม่แล้วหาของขวัญอันนี้จะเป็นคำตอบที่ดีมากเลยงั้นผู้ชมต้องรีบโทรแล้วนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
จริง เลิศ
ไลน์ แอท ทราจีน่าแบรนด์นะคะรับไปเลยค่ะกับ box set ปีใหม่นะคะเซรั่มสองกระปุกใหญ่นะคะแล้วก็สองพกพาและ Super Hya Booster ตัวนี้ในราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะรีบโทรนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ผมก็ตัดทิ้ง
อ่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ปานด้วยนะค
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณ
ขอบคุณปานค่ะ กล้อ
ะ
ค่ะ
งก็ใช้อ่ะใช้แล้วติดใจไม่ใช้ไม่ได้
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะคะร้านสวยมากอยากให้ทุกคนมานะคะกับร้านนี้นะคะร้าน Unlock Cafe and Bar นั่นเองนะคะอยู่ย่านนวมินทร์นั่นเองมาเดินทางเนี่ยสะดวกมากๆเปิด สิบโมงถึงเที่ยงคืนนะคะมีห้องคาราโอเกะด้วยค่ะอยากร้องเพลงนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปร้องเพลงแข่งเป็นดูโอกับพี่ปานต่อนะคะ
พี่จะให้พี่ปานสอนร้องเพลงหน่อยเพราะว่าหูดับอยู่
ไม่พี่หูดับพี่หูหูดับไม่ได้แล้ว
พี่หูดับพี่นั่งเฉยๆดีกว่า
เออ อาหารก็อร่อยกาแฟก็ดีนะคะมีเครื่องทำกาแฟด้านล่างบรรยากาศดีโถงกว้างสบายใช่เพราะฉะนั้นมากันแล้วกันนะคะ
ก็แฟอร่อยจริง
Unlock Cafe วันนี้หมดเวลาเผือกร้อนตอนบ่ายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องรู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย